สวัสดีค่ะกกอกสเตชันค่ะ มีรถหนึ่งคันนะคะ มาจอดอยู่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะทำท่ายุกยุกยิกยิกยักยักนะคะ มาดีหรือมาร้ายไปดูกันค่ะ โอ้โห รถไทยกันเองนี่เองนะคะ เป็นรถของคุณพ่อฟื้น คุณพ่อฟื้นนะคะ คุณพ่อบ้านของคุณแม่คำใสนะคะ มาจากเมืองค่ะ ไปเมืองมา ฝนตกห่ำพอดีนะคะ มาจากในเมืองแต่ฝนตกห่ำ ฝนตกห่ำก็คือตากฝนมานั่นเองนะคะไปซื้อของให้กับช่องแอน Channel จ้า ช่องแอน Channel นะคะเหมารถพ่อไปทำอะไร ของเต็มรถเลยนะคะ เอาแล้วแอนอยู่ไหนอ่ะ แอนอยู่ไหนคะไม่เห็นแอนเลยหรือว่าแอนลงแล้ว จะไม่ต้องเอาของลงหรอกมันตากฝนเนาะ ไม่ไม่มี
ฮะ
มีอะไรเปียกไหมต้องเอาลงไหม
เดี๋ยวแล้วผลไม้
อ๋อ จะไหว้เย็นนี้เหรอ
ได้ทีนี้
ไหว้พรุ่งนี้อ๋อ เอฟ ซี โชคดีอีกแล้วนะคะ service โดยน้องเสือพาไปจ้า
พรุ่งนี้วันพระใหญ่ไง
เออ เออ เวลาเราไปซื้อของเราก็ฝากพ่อไปได้นี่เนาะ เขียนให้แกไปคือเวลาแกเข้าห้องน้ำ ดีไหม
จะซื้ออะไร
จะซื้อให้ไหมเหรอ
มันว่าจะเข้าอันนี้อยู่
พี่เหรอ
เข้าไปไอ้ เตางอยอยู่
เหรอหนูไม่เคยได้ไปไหนเลยอ่ะ
ตลาดนัดไปซื้อไอ้กระจาด
วันไหนคะ
เยอะแยะเลยค่ะ
อ่าน้องเสือพาไป service นะคะ
กระจาดใส่สบู่ไง
อ๋อที่อาบน้ำเหรอคะ
เออ
มันต้องมีตะกร้าหิ้วใช่ไหม
ใช่มันสบู่มันมันถึงไม่เปียกไง้
โอ ค่ะสบู่จะได้ไม่เปียกเนาะ
สบู่มันถึงไม่เปื่อย สบู่เปื่อยหมด
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝนตก ฝนตกนะคะฝนตก ได้เลย เอฟ ซี ที่รักจ้าฝนตกจ้า
มวนค่ะมวนค่ะ ถ้าเป็นเด็กน้อยไปเล่นน้ำฝนเลยได้นี่
โอ้ยชักคนแล้ว ยังหน้านี้
ดีว่า ดีว่าเป็นผู้ใหญ่ซื้อค่ะ
ยายนี่อุ้ย
นี่ตีว่าเป็นผู้ใหญ่เฉยๆนะคะ ถ้าเป็นเด็กไปเล่นน้ำแล้วนะ
ไปอาบน้ำฝนเย็นเย็นเด้อ
เนาะ
อาบน้ำฝนเย็นคักเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
ดูนะคะดูฝนนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอาพ่อฟื้นมา
ชมคุณ
พ่อฟื้นได้เลย
รถพ่อฟื้นนะคะ รถคุณพ่อฟื้น พ่อบ้านคุณแม่คำใสนะคะ มาจากตลาดจ้า
ใส่ก็ บอกมาไม่รู้ใช้เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้นะ
อืม เป็นอะไรคะ เป็นลายๆเหรอคะ
ไม่รู้เอฟเฟกต์อะไรของใคร
สวัสดีค่ะ
เอฟเฟกต์ทั้งวันเอาเอา
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อหน้าบ้านลุงพลเงียบอิ่มซิมนะคะเด้อ เย็นสบายดีค่ะสวัสดีจ้าหนูนาคุณนฤมลนะคะ
มามามาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเอา
เฝ้าบ้านให้ลุงป้าจ้ารถโมบาย
ไปจ้า
โอ แอล เอส อาร์ โอ เอส โมบายสวัสดีสวัสดีนะคะเด้อขอบคุณสิบท่านค่ะ กดไลค์ให้แล้วเก้าอาจจะอยู่อีกหนึ่ง
สู้สู้ฮันนี่เป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอบคุณสองท่านที่เขามาชมกัน ขอบคุณหลายๆจ้าเป็นหมู่กันเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้จะได้นอนอยู่บ่นอนเอฟ
แตกสวดสวดที่ปานเขาตอกแตกเด้อจ้า
ซี
นะ
มื้อนี้จะได้นอนอยู่บ่
ปานมาอยู่หลายคนแล้วค่ะอยู่สี่คนค่ะ คุณแม่คำใสเป็นหัวจุก น้องเสือผ้าไปหนูหน้าผ้ามาดูคุณพี่ฮันนี่แหละค่ะกกอกสเตชันอยู่กันแค่นี้แหละค่ะ อุ้ยองค์ปู่ทำไมออกเงาดำๆ
โอ้
โอ้ยถ้า
ยองค์ปู่ตื่นน้ำเนาะ
นี่หนูนา
องค์ปู่
จ๋า
หนูนามาดูมาดิ
หนูตกใจหมดหนูว่าองค์ปู่เปลี่ยนสีโอ
รู้อง้ค์ปู่
ยเนาะองค์ปู่ทำไมเป็นสีดำๆค่ะโอ้ยตกใจหมดเลยค่ะพี่น้องนึกว่าได้สีจริงของปู่นะคะในกล้องมันจะเป็นดำๆเนาะ
องค์ปู่เปียกน้ำเราเป็นสีดำนะคะ โอ้ย น้ำฝน ฝนตก
เป็นโชว์อีหยังแม่ได้โทรศัพท์ไหมบ่
มาดูมาดูจะได้อะไร
หนูนาพาไปดูส่วนคุณแม่ว่ามาหนูนาตามไปมาเบอร์ตามมาเบิ้ง
ชื่ออะไรนะแม่
คืออะไรคะคุณแม่คะ
แม่ได้อะไร โอ้ได้โทรศัพท์ใหม่
มาค่ะ เอาเอาคือวางสั่นขอยคืออิสาเถอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ล้านสองล้านค่ะ
ชื่ออีหยังล่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คำใสเชิญมาดูอะไรนะคะหนูนาจะพามาดูคุณแม่เป็นอะไรคะได้อะไร
ไปบ่ได้ดอก
ได้อะไรได้อะไรมาดูมาดู
ไปดูใกล้ๆเหรอคะ
มันไปบ่ได้ฝนตก
มันไป มันจะไปได้เหรอคะ
ป้าข้ามน้ำฝนไหมล่ะ
ไปน้ำไป
ไม่เอาอ่ะ
ไปแบบเปียกๆแล้วเหรอ
ไม่คุ้มกันนะโทรศัพท์นะ
อืม
โทรศัพท์โดนฝนไม่คุ้มเลยอ่ะ
คุณแม่จะให้ดูอะไรคะเอาร่มน้อยไปเดี๋ยวดูยื่นร่มน้อยมาให้
ถ้าโดนแดดมันก็ยังพอว่า
เดี๋ยวดูไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ตามไปนะ
อุ้ยป้าดูตัวเอง
เดี๋ยวไปก่อน ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะพี่อันนี่แป๊บนึง เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเอาเอา
อุ้ยอุ้ย
เอาเอาเอาเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
อุ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
เอามาดู
พี่อันนี่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
นี่สะพ้ายอะไรเนาะนี่
มีเซอร์ไพรส์นะคะ
เขาว่าจะฝากเงิน
มีสไปซ์มีเป๊ปซี่
สักหกล้านสิบสองล้านมาให้หกล้านนั่นแหละ
อ่าแล้วจะถ่ายคลิปยังไงเนี่ย
มีสไปซ์มีเป๊ป
เอา
ไลฟ์สดอยู่ไงถ่ายคลิปไม่ได้
ซี่ค่ะเอา เอาพี่อันนี่ พี่นี่ มา
ไหน
แม่มีเซอร์ไพรส์กล่องไปรษณีย์มา
ถ่ายคลิปไม่ได้ ไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่มาเอื้อมเอา
เนี่ย เนี่ยก็ไลฟ์สดไปเลย คุณจันยาส่งเงินมาให้นี่เอ้า
แม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้โห
ไหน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 
โอ้โหมาดูเซอร์ไพรส์ของคุณแม่ค่ะ
เนี่ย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 
โอ้โหแกะเคอรี่นะคะ
อะไรเนาะอู้ สาธุสาธุ
แม่แกะเคอรี่ค่ะ
โอ้โห มีหลวงพ่อคูณนะคะ
อ่าอยู่ตรงนี้ก็เห็นนะอยู่ตรงนี้ก็เห็น
หลวงพ่อคูณปริสุทโธสาธุ
สาธุเนี่ย
สองเหรียญ
เนี่ยสองเหรียญ
อือมาดิพี่มามามาใกล้ๆเร็ว
คุณพ่อฟื้นเหรียญหนึ่ง คุณพ่อฟื้นเหรียญหนึ่งป้าคำใสเหรียญหนึ่งโอ้ยคำคูณคำคูณสา
อืม อืมขอให้ค้ำคูณค่ะ
ธุ แล้วก็มี อะไรอีกนี่อู้ยหลวงพ่อคูณอีกค่ะนี่
อืม
มี
เอาเอา
ได้อีกได้อีกนะคะ
สามเหรียญนะคะมีสามเหรียญค่ะ
ไล่สดไปเลยบานเนี่ยเอาได้ยังเนาะบานนี้เนาะ
ค่ะ
สามเหรียญนะคะ
โอ้ย
ค่ะ
หลวงพ่อคูณค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อคูณ
เอฟ ซี
ส่งผ่านไปรษณีย์
คุณจันยาส่งมาให้แล้วก็มีดอกไม้
ส่งผ่านไปรษณีย์
แล้วก็
เอาดอกไม้นี่ก็แม่นบ่ค่ะ
มี
เราคุณนายตื่นสาย
ดอก
เยอะแยะเลย
โอ้ส่งฮอดคุณนายตื่นสายมาให้
อันนี้ก็ได้จ้ะ
แก้วน้ำอีก
แล้วก็ดอกไม้แล้วก็
ยามอง
อย่ามอง
ยา
ยาอมแก้
เพียบเลย
มองยาอมแก้ไอ
ไอ
โอ้
โอ้ มีอันนี้ยังไม่หมดเลยเพราะว่าฉันทาน้อยหนึ่งเอาเที่ยวก่อนนะคะ
โลชั่นทาผิว
โลชั่นหอมๆเหรอคะ
จ้าหอมหอมมากเลยค่ะ
อืม สบู่อีก
ยาอันนี้ก็ยังไม่หมดอยู่
อืม
แบ่งกันใช้อยู่
ยาสบู่อีก
มีสบู่อีก
หลายก้อนมากเลย
หลายก้อน
สบู่ สบู่น้ำนมข้าวนะอันนี้คือส
อืม
จ้า
บู่น้ำนมข้าว
ห้าก้อนค่ะ
โอ้สบู่
เสือก็เลยขออันสอง
ไรซ์มิลเหรอ
สามขอสาม
อันสามก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้เป็นผู้ชาย
ไม่คุณจันยาบอกตัวหอมอยู่แล้วไม่ต้องใช้
อดเลย
ก็เลย
อดเลย
เลยอดใช้
อดใช้เลยไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราไปซื้อสบู่ไอ้นกแก้วใช้ก็ได้
ยาหมองนี่แบ่งกัน
อืม มาหนึ่งกล่องนะคะ
เป็นตาลิโตน
มาหนึ่ง
มีทั้ง
เนาะ
กล่องค่ะ
มีทั้งของสดของแห้ง
สงสารมากแล้ว
น่า
มีทั้งหนังสือ
ก็มี
สงสารต้องไปใช้นกแก้ว
ธรรมะเหรอคะ
จ้ะอู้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 
เลย
มีนะ
มีสมุดจดออเดอร์ด้วยนะเห็นไหม
อ๋อมีจดสมุดจดออเดอร์
นั่น
จ้านี่เห็นไหมสมุด
ปาทีโถ
ไว้จดออเดอร์
ก็
ไว้จดออเดอร์นะคะ
อู้
จะได้ขายดิบขายดี
เตรียมให้ทุกอย่างเลย
ขายเสื้อผ้าใช่ไหม
เล่มละล้านเล่มละล้านนะมีกี่
อ้าว
เล่มละล้านนะ
เล่ม
อืม
คะ
โอ
จดออเดอร์เล่มละล้านมีกี่เล่ม
้
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้มีสามล้านค่ะสาม
สามล้าน
สามล้าน
โอ
ล้าน
โอเค
เอาปังปังเลย
นะคะนี่
้
นะปังปังเลยนะเอาปัง
ปังปังเลยนะคะ
ปังปัง
ปัง
โอ
ปังค่ะทั้ง้
ย
เอาปังปังขอถอยไปก่อน
ทั้งเสื้อทั้งกางเกง
แล้วก็ คนไหนอยากได้ก็มาเอาไปปลูกเด้อ
คุณนายตื่นสาย
คุณนายตื่นสายมันปลูก
คุณนายตื่นสาย
อืม
ง่ายนะเอาแค่แบบวางไว้มันก็ขึ้นเลย
จ้า
เสียบเสียบเนาะ
มันเป็นต้นไม้ที่ไม่หวง
จ้าจ้า เอาไปเก็บก่อนจ้าไปอวดพ่อฟื้น
ไม่หวงตัวเองอยู่
ค่ะ
จะไป
ขอบคุณ
ตรงไหนก็
อวดพ่อ
นะคะคุณ
อยู่ได้
ฟื้นนะคะ
จันยาที่เอ็นดูคุณแม่ค่ะ
นี่
ขอบพระคุณมากมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจมาก
ดีใจ พอมีสิ่งร้ายๆแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะคุณแม่
พูดอะไรไม่ จ้า มีสิ่งร้ายมาแล้วก็สิ่งดีมาทีหลังนะคะ
เอาเอาเถอะ
สงสัยจะเขาเขาบอกว่าจะเอาเงินล้านให้วันที่หนึ่งนี่นะ
ทำให้นอนหลับได้ ขอบคุณค่ะพี่อันนี่ เนี่ยวางไว้นั่นเลยค่ะทิ้งไว้เลยพี่อันนี่เออ
สาธุขอให้ได้ ก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
มีสิ่งร้ายแล้วก็มีสิ่งดีนะคะทำให้คุณแม่นอนหลับนะคะ
จ้า โอ้ยนอนหลับฝันดีแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็วันพระเนาะ
จ้า
เดี๋ยวก็ไปทำบุญจ้ะ
ใส่บาตรเช้า อืม เตรียมกล้วยไว้แล้วอืมสุกพอดีพรุ่งนี้
อันนี้ โอ้ย ดีใจมากเลยเดี๋ยวพ่อฟื้นมาจะให้เปิดดูว่ามีอะไร
ได้หอดคุณนาย เอาแม่แล้วจะแม่จะไม่ตื่นสายเหรอแม่ปลูกต้นหนอนต้นเนี้ย
ปลูกแล้วเต็มแล้วแล้วก็มี
เหรอ
ไม่ร
ปกติแมู่ตื่นเช้า
้ที่พ่อฟื้นเอาไป ไว้ตรงนั้นตรงนี้อยู่
แซวเล่าค่ะ
อ่ะ
คุณแม่ขอบคุณเรียบร้อยแล้วนะคะแพ็กกลับอืม
จ้าขอบคุณมากมากนะคะ
ดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่จันยา
เรามาอ่านคอมเมนต์ของเราต่อนะทุกท่านนะครับ
จ้า
คะ
ที่เอ็นดูคุณแม่คำใสจ้านะคะอยู่กับน้องเสือพาไปนะคะหนูนาพาไปดูนะคะช่องกกอกสเตชันพี่ฮันนี่สีกกอก
มีอยู่ค่ะ
ขอบคุณ
จ้า
แต่ว่าไม่เปิด
เลย พี่สมัย
ฝากกดไลค์กด
เห็น
คาเธอร์นะ
ติดตาม
แล้ว
ครับขอบคุณคาเธอร์ขอบคุณครับ
กกอกสเตชันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า